มาเดินเล่นสวนก่อน บรรยากาศดีไหมฝน โอ้
ขอบอกเลยว่าเยี่ยม
<laughs> เยี่ยม มา ไปทางโน้นนู่น นู่นไปทางโน้นมันก็สวยมากนะ เร็ว
สวยนะ
เออ
ใหญ่กว่าสวนพุทธได้เลยเนี่ย
ใช่เหรอ นู่นตรงต้นมะพร้าวสวยมาก ฮะเออไม่เอานั่นมาเล่นนะ
อะไร
ที่เรา
สเก็ตบอร์ด
เออ ตอนนั้นที่เรามาแล้วเขามีถ่ายละครตรงนู้นเนาะ
หนูเคยมาด้วยเหรอ
เคยมาแต่เข้าทางนู้นไงเข้าประตูใหญ่
หนูเคยมาตอนไหน
นานแล้วฝนหลายปีแล้ว
หนูจำไม่ได้
โอ้ดู ระวังตะปูมีตะปูด้วย ไปเดินต้นไม้ก็
หนูอยากลองตกน้ำอ่ะ
ได้มากี่ต้นวะน้องฝนได้ต้นหนึ่ง อยากลองตกน้ำ เล่นได้นะน้ำของอ๋อต้นมะพร้าว
อย่างก็ไม่ใช่สวนเลย
บรรยากาศดีไหม
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ต่างจังหวัดอะ
ไม่ได้ เออ ฝน เดินถอยหลังเลย เดินถอยหลังเออ
ไม่ตัวแหละ
บรรยากาศดีดีดูต้นไม้ต้นมะพร้าว
ชอบบรรยากาศต้นไม้แบบนี้แหละ
เออ ต้นบัวรูดดอกบัวเต็มเลย
บรรยากาศดูเงียบเงียบ
ทำอะไรฝนพ่อวิ่งทำไม ดอกบัวดอกเบลอเลย อะไรฝน ฮะ ฝนเจออะไร
แม่เห็นไหม
ไหน อ๋อตัวมันจะทอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ไม่ได้ ไม่น่ารักเลย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ตัวเหี้ยเหรอ
อยู่ตรงเห็นแต่หัว
ไม่กลัวแล้วไม่อยากลงน้ำแล้ว
ตัวเงินตัวทองห้ามพูดตัวแบบไม่น่ารักเป็นเด็กกันเลยพูดจา ไม่เอาไม่พูดแบบนี้นะคะ
โล่งอะทำไมไม่มีร่มนะ ส่วนคุณพ่อก็ไปก่อนลูก
นู่น ทางโน้นก็เป็นดอกไม้
พ่อคุณพ่อไปก่อนลูกแล้ว
ดอกบัวใหญ่มากเลยนะคน
เออเออเนาะใหญ่
เขาเรียกดอกบัวอะไร
แบบใหญ่เลยใหญ่กว่ามือหนูได้เลย อยากลองลงน้ำนะ
เอาแล้วพ่อได้หนังสือวะเนี่ยมาดูหนังสือ
ไม่ตัวอะไร
ไม่ได้เลย
ตัวอะไรลอยน้ำอยู่ เต่าเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ลูกมะพร้าว มะพร้าวมันลอย
ดอกไม้สีม่วงก็สวย
หล่น
ไม่ไม่อยากค่ะเฮ้ยตรงนั้นมีที่เล่นด้วย
มาทางนี้เป็นต้นไม้ ทางโน้นก็มีของเล่นที่ฝนนั่งเล่นอ่ะ
เมื่อก่อน
ฝนหรือว่าพี่น้ำน่าจะตั้งแต่นู่นมั้งแต่มากับพี่น้ำแต่พี่น้ำเล็กๆป่ะ ฝนฝนฝน นู่นไปแล้ว พี่ฝน
แม่ก็รู้ว่าหนูตก จะดี
น่าจะมากับพี่น้ำนั่นแหละ ตอนพี่น้ำเด็กๆแม่จำไม่ได้อะ
หน้าหนูเหมือนกับพี่น้ำหมด คุยกับเพื่อนพี่น้ำก็ยังบอกเรื่องหนูอ่ะหน้าเหมือนพี่
ฝนดูดอก ดอกสวยจังเลยฝน
พ่อเมื่อกี้เจอตัวเงินตัวทองอีกตัวหนึ่งลอยอยู่ตรงน้ำอ่ะ หนูกรี๊ดเลย
โอ้ยดอกเต็มเลยอ่ะ ดอกมันสวยอ่ะ
แบบ มันทำให้น้ำ
ดูดอก กินข้าวแล้วเหรอ
ก็ไม่ไหวแล้วหิวปวดฉี่ด้วยน้ำฉี่ไม่ลงน้ำเลย
โอ้ โอ้ไม่ฉี่อยู่ข้างนอก
ไม่เกียจเดินเลย ปิดก่อน
ลูกอะไรอ่ะพ่อ
อีกข้างหนึ่ง
ลูกอะไร
ไม่รู้
อ่าพักผ่อนกินข้าวก่อน
โอ้ยทำไมไม่
ยืนปิด
เดี๋ยวค่อยไปเล่นทางโน้นก็มีของเล่น
ของเล่น
ฝนนั่งแม่นั่ง
นู่น
ดูหมดเลยเมื่อกี้
สวนมันก็กว้างเนาะ
โอ้
ที่เขาเดินมาทางนี้ หอบแดก
ไข่
เราเดินมาดูไง
ดูแล้วเข้าไปข้างในเลยเหรอ
พูดอะไรฟังก็ตีฟังไม่เข้าใจความหมาย
อ่ะกินกิน แล้วไปไม่หาที่นั่งนู่นอันนู้นอะยาวกว่านู้นไงตรงนั้นอะ
ตรงนี้มันร่มรื่นยังไง เธอก็นั่งกับลูกไปดิเขานั่งยังไงก็ได้
อืม
ไปค่ะเดินเล่นต่อ
เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนว่า
เดี๋ยวไปดูตรงนั้น ตรงไหนลูก ถ้ามีน้ำมันก็มีหอยอะไรมา ไปดูตรงนู้นเขาเขามีทำนาด้วยนะมีปลูกข้าวตรงนั้น
ตรงนี้ก็มีของเล่นแต่มีของเล่นแค่นี้นะไม่มีเยอะ
มี ปลูกแบบพืชผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย ทางโน้นนะต้นพริกต้น นี่ไงผลนี่นี่นี่ ตรงที่เขาทำนาเนี่ยมามาดู เขามีการดำนาด้วย มีต้นอะไรสวยจังอะ มีสีขาวด้วยเนาะ
เขาทำนาด้วยเหรอ
นั่นน่ะต้นอะไรมีสีขาวแตกขึ้นมาสวยมากเลย
เพิ่งรู้เลยว่าคนในกรุงเทพทำ เขาปลูกผักด้วย
ใช่มี
อ๋อเขาปลูกผักปลูกกล้วย
นี่ไง
ไม่มีคนอยู่อ่ะ ตรงนี้มีสะพาน
มันเป็น เหมือนกับแปลงสาธิตให้คนดูไง
นี่หอย
ปลูกผักปลูกพริกปลูก
หอยมันมาจากตรงนี้เนี่ย
ข้าวข้าวต้นเล็ก
เดินไปดูตรงนู้นกับตรงนู้นมีสะพาน
อยากมีอยากอยู่แบบนี้ผล เนาะ นี่อะไรโคกหนองนา สวนทวีอะไรลูก
สวนทวี
อ่านสิอ่านให้ฟังหน่อยลูก
อันนี้เอ้ยนี่แม่อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
การเรียนรู้โคกหนองนา
มีไข่หอยอยู่ด้วย แต่ว่าอันนี้ต้นอะไรมีไข่หอยส้มอยู่ด้วยนะ
อืม โอ้ไข่อันนี้
อยากทำลายอ่ะ
มีผักบุ้ง มีปลูกมะโคงมะเขือโอ้ยต้อง มาแดดแดดมาแล้วมะละกอก็มีหนึ่งเต็ม นี่ลูก
แต่เป็นเรื่องของเล่น
ไหนของเล่น
ใกล้ๆเลย
นี่มันเครื่องออกกำลังกายนะ
ตรงไหนเอาของเล่น
เนี่ยต้นนี้สวยจังเนี่ย
ไหนเอาของเล่น
เนี่ยผลเนาะ ทำไมเขาแตกยอดออกมาแล้วเป็นสีขาวอย่างเงี้ยสวยๆต้นไม้เนี่ย
อะไรอ่ะ ไหนเอาของเล่น มีแค่ตรงนี้เหรอ
ฝั่งนู้นนู่นอันนี้มันเป็นเครื่องออกกำลังกาย อ่ะเล่นดิ แฝงขาแก่งแฝงขา
อันนี้ที่โรงเรียนหนูเคยเล่นอยู่
เออ เล่นเป็นด้วย
ที่โรงเรียนมีให้เล่น
นี่ออกกำลังกายขาดีนะ ตรงนี้มันเป็นน้ำแฉะๆมีน้ำขังอยู่ แต่อากาศดี
แม่เอาหนูลงด้วยนะ
มาแล้ว ลงได้เปล่า
ไหนอะของเล่น
ของเล่นน่าจะอยู่ฝั่งโน้นโน่นโน่นเห็นไหมมอง
พาไปดูหน่อย
เดินวนไปรอบโน้นแล้วก็ กลับแล้วนะ
กลับบ้านเลย
เพราะจะบ่ายสองแล้วต้องไปเปิดร้านขายของเดี๋ยวไม่ทัน นู่นมีต้นถั่วด้วย
ไปแม่ไปดูของเล่น ไหนอะ
นั่นไงมองไปไม่เห็นแล้วสีสีนู่นอยู่นู่น
มองเห็นแล้ว จะพาไปหน่อยดิ
แม่ก็จำไม่ได้ว่าตอนที่มานะ พี่น้ำเป็นตัวเท่าฝนนั่นแหละที่พาพี่น้ำมาเล่นฝนยังไม่เกิดเลย ต้นอะไรตรงกลางมีลูกด้วย โอ้ยแดดออกแล้ว
โมเมเต
จะมีคนมาถ่ายรูปเนาะถ่าย นักศึกษาเขามาถ่ายรูป ตอนที่แม่มากับพี่น้ำเขามี เขามีถ่ายละครด้วยนะฝน เฮ้ยฝนดูดีตรงนี้เขาทำเป็นรูปหัวใจเนี่ย เขาตกแต่งเป็นรูปหัวใจสวยอะ่ะ นี่ สวยไหม
หนูไปตัว
น้องฝนไปนั่งไปยืนตรงนู้นเลยไม่ถ่ายรูปให้ตรงเนี้ย
นั่งก็ได้แม่นั่ง
เออมุมนี้สวย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะแป๊บนึงเดี๋ยวกดวิดีโอออกก่อน
มันแสบนะแม่
ไปเดินเล่นกันอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศความสวยงามนะคะร่มรื่นมากเลย ฝนสวัสดีค่ะทุกคนก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ที่สวนใกล้ๆสนามหลวงเลยนะคะแต่ตอนนี้เรากำลัง
อ่ะ
จะไปเล่นเออเครื่องเล่นกัน
เรากำลังจะกลับแล้วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ
ไปเล่นเครื่องเล่นก่อน
เข้าไปทำไมมันเปียกอะนะทางเข้ามันเข้าได้เหรอ เดินทะลุได้เหรอ เข้าได้เหรอ
ไปได้
ไปได้ พอดีเดินไป เดินทะลุไปนี่เลยเหรอ พาเขาไปเล่นของเล่นสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับ แดดมา เหมือนยุงกัดเลยอ่ะจะไม่ยุง โอ้เข้ามาแล้วก็ให้เขาไปเล่นแป๊บหนึ่ง ไปไปเลยจะได้รีบกลับ ไหน ไหนห้องน้ำ ไม่ไปอาเกียรติ
พ่อ มันมาหาเนี่ย แม่เดินหนูก็เดิน มันว่ายน้ำเรื่อยเลย ตามใครอยู่
มันก็ว่ายน้ำไปตามทาง
มันอาจจะว่ายตามพ่อ
อย่าไปแกล้งมัน
โอ้โห
หยุดแล้ว
โอ้โหห่างยาวเป็นเลย
ยายาจะดู เฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ เอาหยุดหยุด